กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็เดินทางไปติดตามตัวเลขความฝันของน้าออค่ะน้าออนี่เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะงวดที่แล้วเพิ่นว่ามีผู้หญิงมาเขียนเลขให้ค่ะตัวแดงจึ่งครึ่งค่ะท่านผู้ชม 03น้าออก็แตกค่ะงวดนี้น้าออเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมฝันว่าน้องชายของแม่เพิ่นขนข้าวเปลือกมาให้ค่ะเต็มคันรถค่ะท่านผู้ชมเอามาส่งอยู่บ้านเพิ่นค่ะท่านผู้ชมน้าออเพิ่นก็ตีตัวเลขให้ค่ะเป็นเลขทะเบียนรถค่ะแล้วก็บ้านเลขที่ ตัวเลขของน้าอองวดนี้สิเป็นตัวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
กับสวัสดีค่ะน้าออค่ะ
สวัสดีค่ะน้าออค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้มาติดตามความฝันของน้าออเนาะค่ะ
ไป
เพิ่นบ่กล้าให้เห็นหน้าค่ะ เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งเนาะค่ะ งวดบางหันเพิ่นก็ฝันถืกโตโตเนาะน้าออเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้มาเอาเนาะเพิ่นบ่กล้า เพิ่นบ่กล้าเข้ากล้อง เพิ่นอยากอาย แต่ว่างวดนี้มาถามเพิ่น เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝัน ฝันว่าจั่งใดน้าออ
โอ้ ฝันเห็น อั่น น้องชายแม่ใหญ่
ว่าพ่อใหญ่สา
เพิ่นอันนั้น แก่ข้าวเปลือกมาให้ว่าซั้น เพิ่นยกข้าวเปลือกใส่รถปิกอัปมาให้ เพิ่นก็เลยถามเพิ่นว่าเอามาหยังล่ะพ่อใหญ่ เพิ่นว่าเอามาให้กิน เพิ่นว่า นี่ล่ะแนวสิให้ เพิ่นว่า
เพิ่นแก่มาเต็มรถบ่
แม่น เพิ่นแก่มาเต็มรถ
ขนข้าวเปลือกมาให้ฮอดบ้าน
แม่นฮอดบ้าน ฮอดหน้าเรือนเลย มาจอดหน้าเรือนนี่ล่ะแนวสิให้ เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าอิหยังล่ะพ่อใหญ่ ข้าว เพิ่นว่าเอามาหยัง เอามาให้มึงกิน เพิ่นว่า
ค่ะ
ได้อีหลีเด้อเขาของมันอีหลีเด้อ
เพิ่นมากับไผคะน้าออ
เพิ่นมากับ อั่น อ้ายนี่ล่ะ กับลุงนี่
เป็นน้องชายของแม่
แม่น น้องชายของแม่ผู้เพิ่นเอาข้าวมาให้น่ะ
ค่ะ เพิ่นยังมีชีวิตบ่น้าออ
แต่ว่า มี
เพิ่นยังยังอยู่เนาะ
แม่น
ค่ะ เพิ่นก็เอามาจากบ้านเพิ่นพู้นล่ะ
แม่น เพิ่นว่าเพิ่นเอามาจากบ้านเพิ่น เพิ่นเอามาให้ เพิ่นว่า
ค่ะ ทะเบียนรถที่แก่ข้าวมาทะเบียนรถตัวใดน้าออ
1467
1467
ออกดูจะได้หานออกดูดู
1467
อืมรถไฟ
เพิ่นเอามาให้เต็มรถมาจอดหน้าบ้าน
แม่น มาจอดหน้าบ้านเลย
ในความฝันขนลงแล้วบ่น้าออ
เอาลงอยู่ เพิ่นว่านี่ล่ะแนวสิให้ เพิ่นก็เอาลงให้อยู่
เพิ่นก็ขนลงในเรือนเลย
แม่น
แต่ว่าบ้านเลขที่นี่ก็สิสำคัญอยู่เดะเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นขนมาให้ฮอดเรือน
134/1เด้อ
บ้านเลขที่น้าออ
บ้านเลขที่ 134/1
134/1เนาะค่ะเนาะ
แม่น
เราว่ามันเปลี่ยนกับเลขรถนี่
เพิ่นเอามาให้นี่ เพิ่นขนลงให้เทิงเบิดเลยแม่นบ่น้าออ
แม่น ขนลงให้เบิดรถ ของก็เลยมาหูเมื่อบัดนี้
ขนลงให้เบิด
อืม
เออ
คือสิดีใจเนาะนะออในความฝัน
ดีใจ
เพิ่นให้สามโตพุ่นตินั่น
ดีใจแหล้ว
บ้านเลขที่บ่จักเลย
แต่ว่าเคยฝันบ่ฝันแนวนี้
คันเคยฝันอยู่ เคยฝันว่าคนเอาของมาให้นี่ คันแม่นบ่ถูกเลขก็แม่นได้เงินนะ
แม่นได้โลดแม่นบ่
ได้
แต่ว่ายังบ่ทันได้อยู่
ค่ะ
มันได้อยู่บ่
ก็ได้ยินว่างวดที่ผ่านมานี่ มีคนเอาเลขมาให้น้าออฮอดเรือนนี่ บ่ทันฝันเห็นแม่นบ่น้าออ
บ่ บ่ทันฝันเห็นผู้หญิงผู้นั้นบ่ทันฝันอยู่
เพิ่นบอกเป็นโตเลยบ่นะออ
เขียนใส่กระดาษให้เลยแหล้ว ตัวแดงเลยติ
อืม
มายื่นให้เพิ่นก็ว่า
ว่ามันตัวแห้ง
มีส่ำนี้ล่ะแนวสิให้เพิ่นว่า ก็เขียนให้เลยงวดว่างหั้น
ฝันกลางวันพร้อม
กลางวันพร้อม
บ่ายสองพร้อม
ฝันแล้วก็ไปหาแม่
แม่น ฝันแล้วก็ฟ้าวไปหาแม่ย้านลืม ย้านลืมเลข
ค่ะ ตัวแดงจึ่งครึ่งเลย
ตัวแดงจึ่งคือ ที่แรก อั่น ในความฝันนั่นคือจั่งมันสิขึ้นคล้ายคล้ายนาฬิกาดิจิทัลที่มันเป็นป้ายสีแดงแดงนะ มันขึ้นนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
มันก็เรียงกันเลย พิบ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 อยู่กับว่าก็ตัวแดงคือจั่ง อั่น นาฬิกาดิจิทัลนั่น แต่มันหั้นเป็นกระดาษน้อยน้อยเพิ่นเขียนส่ำนี้ให้ เพิ่นก็ป่อนใส่มือให้
เพิ่นให้จักโต
ให้เลข16กับ03
แต่ว่า 03ออกเนาะ
อืม
ออก 03 ตรงตรง
ตรงตรงเลยเนาะ
น้าออคืออยากนำบ่เลขตัวเก่า
ค่ะ
ว่าอยากนำอยู่ นำเลข
เอา 16
โต
16นี่แหล้ว
16เนาะ
แต่ว่าถ้าเว้าถึงว่าก็มีอยู่ในทะเบียนรถเนาะ ที่เพิ่นขนข้าวมาให้
แม่น
ถ้าแม่นหมุนเอาก็
แม่นอยู่ ถ้าแม่นหมุนเอาก็ในหั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวน้าออนี่ทะเบียนรถนี่ ถ้าให้จับให้จักคู่หนึ่งนี่น้าออมักตัวใด
คันมักก็ว่ามัก16แหล้ว
มัก16
แม่น
ค่ะ
เพราะว่าสิกับ
มันตรงกับเลขตัวเก่า
นำตัวเก่าก็แม่นเนาะ
เนาะ แม่นว่าสินำตัวเก่า
มันตรงกัน
ห้องตัวเก่า
ว่าสินำเลขตัวเก่านำเบิ่ง
คันหมุนเนาะ
ค่ะ
หลวงพ่อแล้วเนี่ยเลยยังว่าแม่นเอานำยะนำเนี่ยเพื่อไปนำเลยฮะ
อืม มีพระเพิ่นมาทักท้วงพร้อมว่าให้
เออ
แม่น
ตามตัวเก่า
เพิ่นว่าให้นำ
16
แม่น
ค่ะ อายุพ่อใหญ่ที่เพิ่นเอาข้าวมาให้นี่จักปีคะน้าออรู้บ่
ผมว่า70แล้วบ่พร้อมพ่อไป70เท่าไหร่
บ่แม่นสิ71 72แล้วบ่
พร้อมพ่อบอกไป
71 72 ปีเนาะ
แม่น
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขเกี่ยวเนื่องกันอีกเนาะในทะเบียนรถนี่
ประมาณ 71น่ะแม่นแม่นพ่อใหญ่
นั่นล่ะตัวสำคัญ
ค่ะ
71ปี เพราะว่าเลาเกิด พ.ศ. 97
ตัวสำคัญนั่นแม่นโลดทะเบียนรถนั่นกับบ้านเลขที่นั่น
เพราะว่าเกี่ยวเนื่องกันเลย 7117 ตัวนี้ก็มี ถ้าแม่นหมุนเล่นตัดเล่น
อืม
จับใส่กันเนาะน้าออเนาะ
แม่น
แต่ว่าเลขมักน้าออคืออยากตามเลขตัวเก่านำก็คือ 16
แม่นค่ะ
ค่ะ น้าออนี่อายุจักปีแล้วคะ
41
น้าอออายุ 41 ปีเนาะค่ะ ฝันคักแม่นบ่น้าออฝันเมื่อคืนนี่แม่น
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
เว้าแต่เด็กพู้นมันแจ้งแม่ฟังแต่เช้า
หูเมื่อขึ้น หูเมื่อขึ้นมาก็ตีหนึ่ง เมื่อคืนนี่ฝันแล้วหูเมื่อขึ้นมาตีหนึ่ง
ค่ะ จั่งใดก็
แม่ว่าสิได้เลขอีกแล้ว
ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะน้าออนี่ก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นอยากอายค่ะท่านผู้ชมบ่กล้าเข้ากล้องแอดเองก็อยากได้ความฝันอยากได้แนวทางไปแบ่งปันท่านผู้ชมก็เลยถ่ายเอา วิวหลังบ้านเนาะค่ะเนาะต้นบักม่วงนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ความฝันของน้าออมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ค่ะ
มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้าออหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขความฝันของน้าออค่ะ เลขทะเบียนรถที่ขนเข้ามาค่ะท่านผู้ชม 1467 ค่ะ เลขมักส่วนตัวเนาะค่ะของน้าออหรือว่าเลขตัวเก่าเพิ่นงวดว่างหัน16 ค่ะ บ้านเลขที่ค่ะ 134/1 ค่ะ อายุพ่อใหญ่ที่เพิ่นเอาเข้ามาให้ก็71ย่าง72 ปีค่ะ อายุน้าออ41 ปีก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่น เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปังกับแนวทางตัวเลขของน้าออกันทุกคนค่ะ นุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขเด็ดๆ ความฝันดีๆมาที่นุชน้อยได้เดินทางไปติดตามมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ